าม สองหนึ่งเอาเลย
แมวดื้อวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการป้อนยาแมวนะครับตอนนี้ยาแมวที่ต้องกินมีสองเม็ดลักษณะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
เอาไม้ดูไก่ดิ
ฟิล์มสั่งใครอะ
สั่งไม่ดุยแล้วแหละ
ฟิล์มเข้ามาใกล้ๆ นี่เม็ดใหญ่เหมือนกันถ้าเทียบกับปากแมวนะวิธีการนะครับจับหน้าแมวอย่างนี้หงายขึ้นแมวมันดื้ออยู่ แล้วก็มันจะเกร็งนะแล้วก็ลูบลูบมันหน่อยมันมันจะหายเกร็งแล้วก็เปิดปากดูฟันมันนะครับ ฟันมันเนี่ยจะมีฟันบนกับฟันล่าง ใช่ไหมแล้วก็เอานิ้วจับจับยาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเล็บนิ้วกลางเนี่ย จิกลงไปที่ฟันล่างพอเราจิกไปที่ฟันล่างปุ๊บ ระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะครับ ก็จะสามารถดึงมันอ้าปากออกมาได้นี่ มันอ้าปากปุ๊บแล้วก็หย่อนยาลงไป เฮ้ย
เฮ้ย
มันออกมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหนลองใหม่
ไอ้แบ็กกี้ เอ็งจะกินดีๆหรือกินด้วยน้ำตา นี่อ้าปาก อ่ะดิ หย่อนลงไป ไม่ได้เม็ดมันใหญ่ไป
จบคลิปอะ
เอาใหม่เอาอันนี้เม็ดเล็กนี่เม็ดเล็ก
อืม
นี่มันเม็ดนิดเดียวเองเทียบกับเม็ดนั่นอะ
อืม นึกว่าเอาผ้ามาคลุมก็จบเหอะ
เออเอาผ้ามาคลุมดีกว่านี่มันกินเองแล้วป่ะกินเองแล้วป่ะ
เออ ก็ตัดไปก่อนก็แล้วกันนะโอเคสอนวิธีพันผ้า
ทีนี้พันผ้านะครับ
ใครๆก็พันเป็นไม่ใช่เหรอ
ขาเนี่ยมันมันจะมีสองข้างนะมันถ้ามันถ้าเกิดพันไปอย่างเงี้ย พันพันไปเลยอย่างเงี้ยขาสองข้างมันจะช่วยกันตะกุยอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะพันทีละข้างไม่ให้ขา มันช่วยกันได้พอเราพันพันข้างนึงเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับเหลือข้างนึงเนี่ยเราก็พันทบไป
เพื่ออะไร
ก็ให้ขาสองข้างมันแยกกันไง
ก็แค่ทำแบบนี้ก็จบละเนี่ยเอาพี่หน่อยถือ โอ้ย ดูดูแฟนเขาเห็นหน้า ปิดมาอย่างเงี้ยเนี่ยแบบนี้ก็จบละ เนี่ย
โอ้ยฟิล์ม เดี๋ยวซูมออกมาก่อน
แค่นี้ก็จบละ
มันตะกุยขาได้ไม่เชื่อฟิล์มลองดูดิอ่ะเอาไปไม่ดู
อ่ะ
กดโหมดไปนี่ อันนี้ยาเล็ก ยาเม็ดเล็กปกติมันก็ป้อนได้นะเมื่อวานก็ป้อนตั้งสองรอบ วันนี้ป้อนไม่ได้แล้ว นี่นะมันจะเก่งนะแล้วก็ลูบก่อนลูบ มันหายเก่งแล้ว อึ๊บ ลงไปในคอ นี
ลงไป่แล้วครับ
นี่ เป็นยังไงเม็ดเล็กเม็ดเล็กเดี๋ยวต่อไปดูดูเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เราต้องให้อาจจะต้อง ให้นี่มันนิดนึง
หมอเขาใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเองนี่พี่หนุ่ยใช้ไปเวลาไปสามนาทีละ
อ่ะก็พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยไม่ใช่หมออ่ะพี่หนุ่ยเพิ่งทำได้สองวันเองเนี่ยอีกทีหนึ่ง
สี่วันไม่ใช่เหรอ
นี่ เอาปากมาละ ปุ๋ยลงไป ตรงคอเนี่ยแล้วถ้าเราจับนี่ลงคอไปแล้ว
นี
เคล็ดลับก็คือนะจับจับหัวไว้อะเวลามันคายอะมันทำอย่างเงี้ย
่
ถ้าเกิดเราปล่อยหัวมันปุ๊บมันจะมาคายคายลงพื้นข้างล่างแล้วมันยามันจะไม่ลงคอแต่ถ้าเกิดเราจับอย่างเงี้ยมันเงี้ย แล้วมันจะมันจะลงคอของมันเองถ้ามัน
มันก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้ายา ถ้าถ้ายาไม่ออกข้างๆมันจะลงคอลิ้นมันทำอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้ายามันลงไปอยู่หลังลิ้นอะเวลามันดันออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะดันลงคอไปเองถ้าไปถ้าเอายาไปอยู่หลังลิ้นได้
แต่ตอนแรกก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็นี่อันใหม่ไงฟิล์มจะเถียงอะไรแล้วทำให้ดูแล้วไง
แล้วทำเพื่ออะไร
ก็สอนไงว่ามันจะได้ไม่อมยาจะได้ไม่
หมอเขาบอกว่ามันเดินได้แล้วเนี่ย
เดินได้ดิ ก็มันไปรักษามันก็เดินได้
กินยาเพื่ออะไรเพราะทั้งทั้งที่มันเป็นตรงขาเนี่ย
เอายาแก้อักเสบไงยาแก้อักเสบกับยาแก้ปวด เวลามัน เป็นที่ขามันจะได้ไม่ปวดขา
แล้วที่มันร้องมันมันอยากกินยามันหิวข้าวกันแน่เนี่ย
มันเหม็นหน้าฟิล์มมันก็เลยร้องอ่ะรู้จักปะ เฮ้ยไอ้มนุษย์เสื้อแดงคนนี้มันเป็นใครวะอยากจะซัดหน้ามันจริงๆเลย เห็นอุ้งเท้าป่ะอุ้งเท้าเนี่ยเนี่ยกลางนะเนี่ยซัดหน้ามันเลย ใช่ป่ะ
อืม
เหลือเศษยาไปกินไหม งอนไหม
อัดคลิปใกล้จะถึงห้านาทีแล้วแหละ
อ้าวก็จบแล้วจบแล้วสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอบคุณที่วันนี้มาดูการสอนป้อนยาแมวนะครับขอบคุณครับ <laughs>